เอ็ม เอฟ ที สามสิบสี่ ซินดี้วิรัชนาส่งเสริม คติประจำใจก็คือ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงก็คือ ซินดี้คิดว่าความพยายามนั้น ทุกคนนั้นมีความพยายามแน่นอนค่ะ แต่นั้นถ้าเราลงมือทำแน่นอนค่ะสำเร็จแน่นอน เราต้องมีความพยายาม มีความที่แบบ เราต้องมีความใฝ่ฝันว่าเราอยากเป็นอะไรเหมือนที่ซินดี้อยากจะเป็นนางงาม ซินดี้ลงมือทำค่ะ ถ้าเราไม่ลงมือทำเลย ไม่มีวันสำเร็จแน่นอน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน เอฟ เอฟ ที สองเก้า พีมณัฐกิจศิลา missfaration บุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ เอฟ ที ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดคติประจำใจในตัวของหนูนะคะ ก็คือไม่มีสิ่งใดที่ทำไม่ได้ ถ้าเรามุ่งมั่นและตั้งใจค่ะ คติประจำใจอันนี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ ถ้าเรามุ่งมั่นและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ เราก็สามารถผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ คนเรานะคะ จะเริ่มตั้งแต่ศูนย์ยันไปร้อย เราต้องมีความมุ่งมั่นนะคะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคจริงๆ ถ้าเรามีความตั้งใจ ถ้าเราโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นหนูโฟกัสในการการเป็นนางงาม การเป็นนางงามนี่ก็จะมีอุปสรรคมากมายนะคะ แล้วก็มีความเราก็ต้องมีความมุ่งมั่นนะคะ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นเราก็จะไปจุดสูงสุดของชีวิตเราค่ะ